โรงเรียนธารทองพิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนธารทองพิทยาคม เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีเนื้อที่ 104 ไร่ 28 ตารางวา ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 1,369 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 115 คน พัฒนาการการศึกษาอย่างเต็มความสามารถ กระจายโอกาสและพัฒนาผู้เรียนมาโดยตลอด ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปี 2570 โรงเรียนธารทองพิทยาคม มีคุณภาพตามเกณฑ์โรงเรียนมาตรฐานสากล มีความรู้ คู่คุณธรรม เลิศล้ำกีฬา มีทักษะชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน คุณธรรมสูงเด่น เป็นเลิศวิชาการ ร่วมประสานชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ลูกธารทอง มีความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี กีฬาดี เอกลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้ คู่คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี กีฬาเด่น ภายใต้การนำของ นายณัฐชัยเอี่ยมสร้อย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางดวงเดือนเขื่อนคำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการและกลุ่มบริหารงานบุคคล นายพงเดชปรุมรำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายไพฑูรย์บุญปัน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป โรงเรียนธารทองพิทยาคม มีการจัดหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนต้น 6 แผนการเรียน และมัธยมศึกษาตอนปลาย 5 แผนการเรียน โรงเรียนธารทองพิทยาคม มีการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4 ด้านดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนมีโครงการหลักสูตรท้องถิ่น รายวิชาปลูกหม่อนเลี้ยงไหม โครงการศึกษาดูงานตามรอยศาสตร์พระราชา โครงการศูนย์การเรียนรู้ทอผ้า ภูมิปัญญาสู่อาชีพ โครงการธรรมะวันศุกร์ กิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมโครงการตามรอยประวัติศาสตร์บุรีรัมย์ กิจกรรมวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โรงเรียนมีผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานภูมิปัญญา พัฒนาสู่อาชีพ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ยืดหยุ่น ตอบสนองต่อความถนัดและความสนใจของผู้เรียน รวมทั้งมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และสาระการเรียนรู้ท้องถิ่น บูรณาการการใช้หลักสูตรส่งเสริมสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต มีการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา มีการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การสร้างห้องเรียนออนไลน์ Google Site เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูและบุคลากร ในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในสถานศึกษา ส่งเสริมและพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษา ทัศนศิลป์ ดนตรี นาฏศิลป์และกีฬา เช่น โครงการพัฒนาทักษะผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ เวทีกิจกรรมศักยภาพนักเรียนโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล กิจกรรม LGBTQ ความหลากหลายทางเพศ การคัดกรองผู้เรียนตามพหุปัญญา จัดทำแผน IEP และแผน IIP นักเรียนเรียนรวม ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ หลักสูตรห้องเรียนกีฬาคริกเก็ต โรงเรียนมีกระบวนการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ จัดทำโครงการนิเทศภายใน ตามกระบวนการนิเทศภาคเรียนละ1ครั้ง และมีการรายงานการนิเทศภายในตามภาระงานทั้ง 4 ด้าน 2. ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนมีการจัดทำหลักฐานการเงินและการบัญชี จัดทำหลักฐานการเงินและการบัญชีอย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บเอกสารหลักฐานการเงินและบัญชีอย่างเป็นระบบ และปลอดภัย สามารถตรวจสอบได้ ตลอดจนมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการดำเนินงานการบริหารการเงินและบัญชี จัดทำบัญชีในสมุดเงินสดเป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบการรับจ่ายเงินตามระเบียบ การเก็บรักษาเงิน 3. ด้านการบริหารงานบุคคล จัดทำโครงการกิจกรรมการส่งเสริมและพัฒนาครูบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ ความก้าวหน้า ตรงตามวิชาชีพทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดทำแผนพัฒนาบุคลากรรายบุคคลหรือ ID Plan ครบ100%โรงเรียนมีการพัฒนาศักยภาพบุคคลด้านดิจิทัลเพื่อความเป็นเลิศ ในการจัดการเรียนรู้หรือการปฏิบัติงาน ครบ100% 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป จัดกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนที่มีความจำเป็น พิการและเด็กด้อยโอกาสให้ได้รับโอกาสทางการศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง ดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการตรวจสอบและแก้ปัญหาเด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ตามนโยบาย Thailand Zero Dropout มีการจัดทำ MOU กับภาคีเครือข่ายที่ส่งเสริมด้านการศึกษา และพัฒนาผู้เรียนกับสถานศึกษา หน่วยงานองค์กรต่างๆ มีผลงานและวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมเสริมสร้างเครือข่ายเข้มแข็งร่วมแรงสร้างธารทอง โดยใช้รูปแบบ Triple T PK Model มีผลงานวิธีปฏิบัติการที่เป็นเลิศ กิจกรรมโฮมฮักศรัทธา ก้าวหน้าสู่สากล ส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตลอดจนสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน ป้องกันภัยคุกคามทุกรูปแบบที่มีผลกระทบต่อผู้เรียน ประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสภ.ลำปลายมาศดูแลความปลอดภัยและให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด วินัยจราจร การติดตั้งกล้องวงจรปิด ตรวจสอบและบำรุงรักษาอาคารสถานที่อย่างสม่ำเสมอ มีความปลอดภัยด้านสื่อและเทคโนโลยี ความปลอดภัยด้านการป้องกันและเตรียมความพร้อมในเหตุฉุกเฉิน โรงเรียนธารทองพิทยาคม ได้มีการตอบสนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข ผู้เรียนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน100%มีหลักสูตรและแผนการเรียนที่หลากหลาย ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและเท่าทันการสื่อสารยุคดิจิทัล การขับเคลื่อนโครงการสุขาดีมีความสุข โรงเรียนได้รับป้ายผ่านเกณฑ์มาตรฐานสุขาดีมีความสุขจากสพฐ. 3. นโยบายสพม.บุรีรัมย์พื้นที่คุณภาพ สิ่งแวดล้อมดีสร้างคนดีมีความสุข มีการสนับสนุนให้มีและใช้ข้อมูลสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ ในการจัดกิจกรรมที่สร้างเสริมสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดีของผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ผลงาน รางวัลความภาคภูมิใจ Best Practice ประจำปีการศึกษา 2568 ของสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษา ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ของโรงเรียนมาตรฐานสากล พุทธศักราช 2567 ในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และได้รับผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ได้รับผลการประเมินในระดับผ่านดีเยี่ยม ได้รับรางวัลการแข่งขันทักษะด้านนาฏศิลป์ระดับชาติ และได้รับรางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพฐ.ระดับ 3 ดาว ผู้บริหารสถานศึกษา ได้รับโล่ผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย สบมท.รางวัลครูผู้สอน ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมประกวด และเป็นผู้ฝึกสอนนักเรียนในการแข่งขันรายการต่างๆ เช่น ด้านนาฏศิลป์ คณิตศาสตร์ ด้านกีฬาคริกเก็ต กีฬาเปตอง เป็นต้น รางวัลนักเรียน ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย เช่น กีฬาคริกเก็ต การแข่งขันคิดเลขเร็ว การแข่งขันครอสเวิร์ด การคัดลายมือ เป็นต้น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของเราชาวธารทองพิทยาคม ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ